สวัสดีครับผม วันอาทิตย์ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะ ก็วันนี้ก็งานนัดติดตั้งที่หน้าร้านนะครับ นี่เป็น แอล ดี เอ Isuzu แอล ดี เอ สี่ ประตูนะผม ตัวนี้ก็ประมาณ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ก็จะรีวิวให้ชมนะครับผม เป็นตัว สี่ ประตู แอล ดี เอ นะผม ตัว แอล ดี เอ ก็กระจกเดิมปรับไฟฟ้าแต่พับมือนะ ผมก็ทำการติดตั้งเพิ่มนะครับ ชุดพับไฟฟ้าเข้าไปผมเลยก็พับออโต้ ให้เรียบร้อยเลยนะครับผมล็อกรถปลดล็อกรถนะ ก็สะดวกสบาย ช่วยเตือนได้ ช่วยเตือนเราได้นะ ว่ารถล็อกอยู่หรือเปล่านะ นี่ยังปลดล็อกกระจกก็กางออกให้แบบนี้นะผม หมดไอ้กระจกก็ใช้กระจกเดิมนะครับผมใช้กระจกเดิมทำนะ ก็เปลี่ยนเฉพาะใช้ไส้ในนะครับผม ก็ใช้มือพับได้ผมประกันให้เลยสามปีนะ ตัวมอเตอร์ โอเคเดี๋ยวให้ดูสวิตช์ข้างในรถนี่ว่า อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์เดิมนะครับผม เป็นกรอบใหม่เบิกศูนย์นะครับผม สวิตช์ก็เป็นสวิตช์ใหม่นะครับ นี่ผมก็เป็น กรอบกับสวิตช์นะแท้ตรงรุ่นแน่นอนนะ นี่ก็กดพับเข้ามาจากข้างในรถนะครับ ไม่ต้องกลัวนะผมกล้ารับประกันเลยสามปีนะครับ ไม่ดีจริงไม่รับประกันแน่นอนนะ ทางซ้าย อันนี้ก็เรียบร้อยผมลูกค้าก็น่าจะมามาจาก แหลมฉบังนี่แหละ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นระบบ พับออโต้นะครับผมโอเค กระจกพับนะ ก็มั่นใจได้เลยว่ารถเรา ล็อกแน่นอนนะผมอันนี้ก็ย้ายมาที่ใหม่แล้วนะผมร้านผมนะใครมาไม่ถูกก็ทักข้อความเข้ามาถามได้นะครับ โอเคก็จะ เข้ามาประมาณห้าสิบเมตรนะผมจากถนนใหญ่นะ โอเคนะครับโอเคผมก็เรียบร้อยนะครับ สนใจก็ติดต่อได้เหมือนเดิมนะผม ช่างก๊อฟชลบุรีนะก็บริการติดตั้งให้ด้วยตัวเองนะครับนี่ โอเคผมติดต่อสอบถามได้นะครับ เรียบร้อยขอบคุณครับ